ค่ะมาต่อกันอีกรอบนึงนะคะ สดๆเลยนะคะ ตอนนี้ในส่วนของหมูหมึกกุ้งนะคะ ที่มีการนัดกันไว้นะคะ ของทางด้านแม่ยกการชุมนุมที่ทรายเจริญปุระแล้วก็ของเฮียบุ้งนะคะ ก็ตอนนี้ทางด้านของอาสานะคะ แล้วก็ผู้ร่วมกิจกรรมนะคะ ที่มา รวมตัวกันเริ่ม ปิ้งแล้วนะคะ เริ่มค่ะ
ผ่านมาผ่านมาผ่านมา เอาเลยเหรอ ผ่าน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  ผ่านผ่านก่อนเดี๋ยวเอาลงผ่านอีกชุดนึงก่อน จะเป็นข้าวค่ายลูกเสือยกออกก่อนพี่เอาถ่านอีกชุดก่อน ใจเย็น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 กำลัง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  ทุกคนใจเย็นเย็น
เชื้อเพลิง ตรงนี้ก็เป็นเชื้อเพลิงนะคะถ่านนะคะ หลายกระสอบแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของกุ้งนะคะ ที่มีการเตรียมมาแล้วนะคะหมึกกุ้งนะคะ มีการเตรียมมาไว้ บริเวณนี้นะคะ ก็ทางด้านอาสาก็กำลังเตรียมไฟนะคะ เตรียมไฟแล้วก็อีกเตาหนึ่งก็สามารถ ปิ้งได้แล้วนะคะ
น้องมันเพิ่งมาจากคุกดีกว่าเราจะให้ยังไงว่าน้องมันอยากกินเราก็ให้มันกินน่ะ
ครับ
และที่สำคัญน่ะเราก็มีปัญญาเลี้ยงแบบนี้กับคนในที่มาชุมนุมเหมือนกันแต่ด้วยเงื่อนไขของสถานที่เลยเราทำแบบนี้ไม่ได้อะไรเงี้ย
อ่า
ก็กลายว่าโดนด่าแล้วคุณชายก็บอกว่าเฮ้ยบุ้ง ผมไม่ยอมว่ะ สั่งกุ้งเลยปลาหมึกเลยผมก็หาได้ถ้าเกิดว่า อยากทำผมก็จัดให้
ครับ
ใช่ก็เป็นที่มาของอะไรแบบนี้ครับวันนี้
ครับเห็นว่าจะมีหมูหันด้วยคุณบุ๊คสรุป
หมูหันหมดไปแล้วครับ
หมดไปแล้ว
ใช่หมูหันหมดไปแล้ว5 ตัวนะครับผม
ครับแล้ววันนี้เห็นคุณบุ๊คเองก็มีการเหมาร้านต่างๆเพื่อจะเลี้ยงด้วย
ก็ มันรอนานนะครับแล้วทีนี้ก็พอดีเมื่อกี้เตามันจุดไม่ติดครับแล้วลุงแกขายไส้กรอกแกเอาถ่านมาให้2 ก้อนนะครับ
อ่า ครับครับ
เราก็หันไปเห็นก็เขาก็มีน้ำใจกับเราเราก็ควรแสดงน้ำใจกับเขาฮะ ยิ่งให้ยิ่งได้ฮะลุงเขาให้มาลุงเขาก็สมควรได้นะครับผม
คือที่ผ่านมาติดตามเฟซบุ๊กคุณบุ๊คตลอดคุณบุ๊คก็โอ้โหจะบอกโอ้โหคุณทรายสั่งนู่นสั่งนี่อีกแล้วรู้สึกยังไงบ้างปวดหัวไหม
ใช่ ก็สั่งเสร็จไม่รู้ตัวเองอยู่ไหนตอนนี้
ครับ
ในขณะที่เนี่ยคุณดูดิ ทุกคนแม่ง30-40 คนหัวหน้าคุณอยู่ไหนครับ
อ่า
คุณอยู่ไหนคุณดอนอยู่ในห้องแอร์อยู่ที่ไหนฮะ
<laughs> อ่า อ่า
คุณดูดิเนี่ยเพื่อนฝูงพี่น้องคุณเนี่ยเผากันหน้าดำหมดแล้วเนี่ย
ครับ
คุณอยู่ไหนครับคุณควรรีบมานะครับผมหัวหน้า
อ่า สุดท้ายครับคุณบุ๊คในการแจกเราจะแจกยังไงบ้างครับ
ก็ ขั้นแรกเอาให้เตามันติดก่อนฮะแต่ตอนนี้มันติดแล้วล่ะก็น่าจะสักคนละสัก
อ่า
2-3 ตัวก็ได้อยู่ครับ
สองตัวนะครับ
ตัวใหญ่เหมือนกันฮะ
อ่าได้ครับขอบคุณครับคุณบุ๊คครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่อุ้มคะนิดนึงค่ะ วันนี้ทั้งหมดเท่าไหร่อะคะ
10 โล
กี่กิโล
อ๋อวันนี้กุ้ง100 โลนะครับผมแล้วก็ปลาหมึก50 โลเราแจกกันได้แค่นี้ครับเพราะว่า มันเราเวลาจำกัด5 โมงเราต้องเสร็จละต้องจบเพราะว่า5 โมงเราจะเคลื่อนขบวน ก็ต้องรีบจบละ
ตอนนี้ก็คือเริ่มขบวนการแล้ว
ก็เริ่มย่างเริ่มอะไรแล้วฮะเริ่มแจกละ
ในส่วนของหมูที่ว่านี่คือหมดไปแล้วเหรอคะ
หมูหันหมดแล้วครับเราเอาไปแจกตรงแถวคนที่มาชุมนุมกันอยู่แถว อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยฮะใช่
อนุสาวรีย์เลย หมูหันทั้งหมดเท่าไหร่คะพี่
5 ตัวครับ
5 ตัว วันนี้มีสนับสนุนรถห้องน้ำอีกไหม
ห้องน้ำเอามาไม่ได้ครับเพราะว่ารถห้องน้ำจะมาได้ก็ต่อเมื่อผู้ชุมนุมปักหลักอยู่กับที่นะฮะถ้าเป็นลักษณะการเคลื่อนขบวนแบบนี้ห้องน้ำไม่มาและที่สำคัญครับ เราไม่อยากเอาปัญหาไปให้กับผู้ให้บริการ เมื่อวานนี้ บริษัทเต็นท์ที่เราเคยดีลกันอยู่เรื่อยๆก็ถูกตำรวจบุกไปหา เราก็เลย เว้นไว้ก่อนแล้วกันรอบนี้ เราก็เน้นเป็นอุปกรณ์ safety หมวกกันน็อกถุงมือหน้ากากอะไรอย่างเงี้ยครับแว่นแล้วก็เป็นของกินจุกจิกจิกพวกอาหารทะเลเผาอะไรพวกนี้ครับ
ความคิดในการนำของพวกนี้มาให้กลางม็อบอย่างเงี้ย จากเริ่มจากอะไรอะคะพี่
เริ่มจากไหนถึงได้ทำแบบนี้เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
เริ่มจากไหนถึงทำแบบนี้นะครับคือทีแรกอ่ะ พวกเราไม่ได้คิดที่จะ ช่วยกลุ่มผู้ชุมนุมเป็นอาหารอะไรพวกนี้ครับเราช่วยเป็นพวกอุปกรณ์พวกห้องน้ำสาธารณูปโภคต่างๆอุปกรณ์ safety ต่างๆอะไรเงี้ยแต่ทีนี้รูปแบบการชุมนุมมันเปลี่ยนไปฮะในทุกๆครั้ง เราก็ต้องเปลี่ยนตาม กลุ่มผู้ชุมนุมไปด้วยอย่างตอนนี้ อุปกรณ์ safety มันจำเป็นเราก็เน้นอุปกรณ์ safety กับอาหารห้องน้ำอะไรเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ละเพราะว่าคุณต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ากลุ่มผู้ชุมนุมมีภูมิคุ้มกันที่เพิ่มขึ้นทุกคนเตรียมตัวออกจากบ้านสมมติคุณนัดกัน5 โมงเย็นเนี่ยเขาจะกินข้าวตั้งแต่เที่ยงแล้วแล้วก็บ่าย 2เขาเข้าห้องน้ำอะไรเรียบร้อยเสร็จบ่าย 3ออกจากบ้านมาถึงชุมนุม4 โมง แล้วก็จะอยู่ได้ 4-5 ชั่วโมงระหว่างนั้นก็จิบน้ำเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยทุกคนมีการปรับตัว ครับ
ในส่วนของวันนี้ก็เลยเตรียมมาเท่าที่
เท่าที่เวลาจำกัดนะฮะเวลาอยู่ได้แค่5 โมงก็เราก็ทำถึงแค่5 โมงให้หมด
แล้วมีการประชาสัมพันธ์แจกจ่ายใต้จุดนี้หรือว่าเอาเข้าไปแจกตรง
ไม่ครับคิดว่าแจกอยู่แค่ตรงนี้ก็น่าจะไม่พอแล้วล่ะก็อย่างที่คุณนักข่าวเห็นนะครับว่ารอบๆนี้ก็หลายร้อยคนแล้วที่รอไส้กรอกที่ผมเหมาแจกเมื่อกี้คนก็รอแถวกันเป็นร้อยละ
อันนี้ยังคงเหมาอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ผมเหมาหมดร้านไปแล้วครับ
ทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ทั้งร้าน 2,000 2,200 มั้งให้ไป 3,000 เลย
ก็รอแจกรอปิ้งแจก
ใช่ก็เดี๋ยวแล้วแต่ลุงเขานะครับ
วันนี้คือเหมาหนึ่งร้านคือร้านไส้กรอกใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมแล้วก็เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเหมาอะไรอีก ดูก่อน ก็
วันนี้กำเงินมาเท่าไหร่
นี้กำเงินมา 30,000 ครับ นะฮะก็จะพยายามใช้ให้มันหมดแล้วกัน
ไม่หมดไม่กลับใช่ไหม
ก็จะพยายามอยากให้มันหมดนะอยากให้หมดเราก็ไม่อยากเอา เราไม่อยากกำเงินคนอื่นไว้อ่ะ ก็ต้องบอกไว้ก่อน 30,000 มันก็เป็นเงินบริจาคที่ทุกคนให้มาแล้วก็จะพยายามใช้มันหมดจะไม่เก็บเงินไว้
โอเคขอบคุณค่ะเดี๋ยวขอ
นะครับขอบคุณครับ
อนุญาตดู
สวัสดีครับ
อันนี้ส่วนของ
เดี๋ยวพี่ผมก็นี่นะ
ตรงนี้นะคะ กุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะคะหยิบขึ้นมาได้ไหม
ถ้วยกับจานมายัง
อ๋อเดี๋ยวเรามีคนสนับสนุนในส่วนของถ้วยจาน แล้วก็น้ำจิ้ม ส่วนของน้ำจิ้มนะคะ
มันยังไม่มาเลยอ่ะ
medium rare ไงกุ้งแบบ medium rare
ไม่ได้เดี๋ยวมันท้องเสีย
ท้องเสียเลยคุณพี่ ไม่ใช่ medium rare ไม่สุก มันไม่ใช่ medium rare มันไม่สุก
เอาแบบว่า เกรียมๆอ่ะไม่ไหม้เอาไหม้ เอาไหม้อ่ะไหม้
100 โลนะคะหมูหัน5ตัวแจกครบหมดแล้วนะคะ นี่ก็มี ในส่วนของน้ำจิ้มก็มีสนับสนุนนะคะ
ฮัลโหล อันนี้พี่แหวนใช่ไหมครับ อ๋อพี่ตาลว่าไงครับ
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะทุกคนก็มาเป็นอาสานะคะในการช่วยกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็คิดว่าจะแจกตรงนี้ทำเสร็จตรงนี้แจกตรงนี้แล้วนะคะก็
ของไอ้หินเนี่ยของไอ้หินเนี่ยมัน ทีนี้ถุงมือเนี่ย
โอเคร้อน
อันนี้คือกุ้งแบบสดๆนะครับ